สวัสดีครับผมลุงหลอด FC คลิปที่แล้วไม่เปิดนะครับ หลอกให้อยากแล้วก็จากไป คลิปนี้มาเปิดกันดีกว่าครับ ของฝากจากพี่ใหญ่สปอนเซอร์รายใหม่ของลุงหลอด ปรบมือนะครับผม สู้ๆ ตัดเลยแล้วกันนะครับผม มีอย่างนี้ด้วย <laughs> ตัดเลยนะครับผม ว้าว รออะไรนะครับผม ตื่นเต้นตามนะครับ ใจเย็นครับ FC นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ตื่นเต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดก็จะแต่งเพลงขอบคุณนะครับผม <laughs> มีแต่งเพลงขอบคุณด้วยนะครับ FC ที่ส่งเพลงมา ก็แต่งอยู่นะครับ แต่มันทำนองมันไม่ค่อยได้นะครับ ลุงหลอดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แต่ว่าทำนองมันไม่ค่อย คอร์ดมันไม่ค่อยเข้า ก็แต่งใหม่นะครับ แต่งไปจนกว่ามันจะได้นะครับ <laughs> หลายคนรอฟังอยู่นะครับผม มีกันกระแทกด้วยนะครับ ให้ดูหน่อยๆ นะครับผม นี่นะครับ นี่จะพอแค่นี้ <laughs> คลิปหน้ามาเปิดอีกนะครับผม <laughs> เปิดของพี่ใหญ่นี่ 4-5 คลิป เปิดเป็นเดือนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม มีสองชั้นนะครับ โอ้โห พี่ใหญ่เปิดมาสองชั้นนะฮะ สงสัยแบบว่าเปิดมันจะเล็กลงเรื่อยๆ นะ กล่องครับ ไม่มี มีที่อยู่อยู่ แต่ไม่มีบ้านเลขที่ ไม่มีอะไร เผื่อได้ส่งอะไรกลับไป มันจะไม่ถึงนะครับ นี่ขอคอมเมนต์ที่อยู่ด้วยนะครับผม <laughs> ลุงหลอดก็ยังไม่รู้นะครับ ทันทันทัน ทันทันทัน ดูพร้อมกันครับ แต้ว ยังมีอีกชั้นหนึ่ง <laughs> โอ้โห ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับผม เปิดมาครึ่งทางนะครับผม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ คลิปหน้าเปิดใหม่นะครับผม